เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจนสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ Hi Aura Rich แบรนด์บำรุงผิวพรรณกับผู้ชายอย่างเราที่เล่นเกมดึกแบบนี้ ก็รับส่วนลดจากผมไปเลย 200 บาท พร้อมโปรของแถมดีๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมกัน zealotsx วันนี้อยู่กับ FC 25 นะครับโอ้เปิดมาแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบอะไร Team of the Season ใหม่มาอีกแล้วครับ เจอกันทุกศุกร์นะครับ เข้าเกมมาเนี่ย ตอนนี้ก็จะเห็นบนหน้าจอเนี่ย มีทั้งแฮร์รี่เคนผมชอบภาพตรงเว็บแอปนะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นปกซะหน่อยอ่ะคือมันดูเรียบง่ายสวยดีนะครับ แล้วก็ Team of the Season อะไรครับ นี่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็นำมาโดยเวียสโดราธานทาแฮร์รี่เคนแล้วก็มูเซล่าเดี๋ยวเราไปดูการ์ดทั้งหมดกัน แต่ว่าผมเข้ามาในนี้เพื่อที่จะได้เข้ามาดูก่อนว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ ซึ่งรู้อะไรไหมฮะ SBC เชเลมี่ฟิมปงครับทุกคนปกติแล้วเนี่ย ฟิมปงเนี่ยมันจะมักจะเป็นการ์ดที่เอามาเปิดหรือขายอยู่แล้วนะ ซึ่งการที่มาเป็น SBC เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลยนะทุกคนก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน feel แบ็คขวาเนี่ย ก็จัดกันได้ เดี๋ยวเราไปดูใน FUTBIN กันดูในเว็บแอปสะดวกดีมีบาชาด้วย คราวที่แล้วผมไม่ได้ดูนะ ผมว่าข้ามไปแต่ว่ามีสแตนเวย์คนหนึ่งก็ชื่อดังทั้งนั้น ชื่อดังทั้งนั้น ส่วน นักเตะฟรีนะครับ นักเตะฟรี FC Hub เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะ นักเตะฟรีเรากดไปดูที่ไลฟ์นะ ก็อย่าลืมทำ Daily Login กันเด้อนะครับ Honorable Mention จะเป็นอโยมี่นะครับอันโยมี่ก็ เป็นบุนเดสลีกาหญิงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพลังกันนะครับ ไปดูพลังกัน โดยนักเตะที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะคลิกดูกันแบบนี้ก็คือแบบหญิงแล้วก็ แบบชาย โอเคไหมมันก็จะมีลีกอื่นด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูเวลาทุกคนเข้า FUTBIN ทุกคนก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้มันจะดู2ลีกใหญ่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบว่าไปหาการ์ดให้มันมากมายแล้วดูราคาได้ด้วย แบบนี้มันก็ แจ่มหน่อยนะครับ มาดูกันบุนเดสลีกาแฮร์รี่เคนเนี่ยโอ้ราคา 5 ล้านเลย เดี๋ยวเราดู เอาที่น่าสนใจก่อนดีกว่า น่าสนใจนี่ใบล่างนี่มีกูรูลาซี่นะครับรูปแม่งโคตรเท่ <laughs> รูปแม่งโคตรเท่เลยนะเดี๋ยวดูกันหน่อยแล้วกัน ราคาก็ถือว่าโอเคนะ มีกิตเทน มีช็อตเทิลแบ็ก อีตีเก้นะครับ ด้านบนมาก็มีออบัน มีอะไรจริงๆ เป็นนักเตะที่ชีวิตจริงฟอร์มค่อนข้างสม่ำเสมอนะ แต่ว่า การในเกมมันค่อยๆเท่าไหร่เนี่ย ก็ราคาย่อยอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่เอาหรอกนะครับ ไปดูต่อ อูปาเมกาโน โจนาธานทา อฟอนโซเดวี กิมิช กิลมาโด เวียส มูเซล่า โอลิเซ่ ปีนี้ต้องบอกเลยว่าแหมเยี่ยมจริงๆนะครับแพทริกชีคและก็แฮร์รี่เคนนะครับ ดูทีละอันนะครับกุลาชีรูปโคตรเท่นะครับ มี playstyle ในส่วนของจับบอล press proven low shot เท้า5 skill 4ผมว่าราคาแม่งสูงขึ้นมาเพราะรูปนิดนึงทุกคนว่าปะแต่ก็มีวิ่งอะไรนะครับ ราคาก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีวิ่งมีอะไร playstyle เคมีก็เว้นชงมาอย่างนี้ก็ engine แหละนะครับ เล่นได้แต่กองหน้าเลยนะครับ ต่อไปเจเรมี่กิตเทนเหรอเจมี่กิตเทนราคาก็ราคาย่อยนั่นแหละ แต่ว่ามีจรวดมีปั่นมี เบิ้ลบอลเร็ว skill move 5ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ บางคนเขาเพิ่งซื้อ ID มาเล่นตอนนี้ หรือว่าเพิ่งมาซื้อเกมตอนลดก็เล่นได้นะครับกิตเทนเคมีที่ใส่ก็ marksman อยู่แล้วนะ อย่างนี้ marksman อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าได้ strength ด้วย ชอตเทิลแบ็กนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าติดทุกปีนะติดทุกปีก็แล้วกันแลคคูนยัดบอลเสียบเท้า 4 ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าไม่แย่ก็เสียตรงมันก็ไม่ได้มีวิ่งอะไร เดี๋ยวนี้กองหลังก็เริ่มมีวิ่งกันแล้วนะ แต่ใส่ shadow ใช้ได้เลยนะครับฮิวโก้อีติเก้ อีกีติเก้นะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเท้า 5 นะครับ เป็นกองหน้าก็มีวิ่งมีชิป มีในส่วนของ rapid ทองก็ถือว่ามันดีอยู่แล้วนะเท้า 5 แต่ว่าอาจจะไม่ได้อินกันมากนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นั่นแหละนะครับ เคมีวิ่งอะไรมันเต็มหมดแล้ว ถ้าเป็นผมแม้ว่าจะ วิ่งเต็มแล้วนะ แต่ balance น้อยมีนิดนึงว่ะ ผมว่าใส่ engine เลย อูปาเมกาโน มีกล้ามมีมง aerial มีบล็อกบอลลูกมั่วแต่เท้า 5 เท้า 5 ก็ถือว่าก็โดดเด่นอยู่ ถูกไหมแต่ว่าเล่นแล้วชอบไหมไม่รู้ก่อนหน้านี้มันวิ่งแหว่ง นี่มันเล่นได้แล้ว แล้วมัน meta พลังกล้ามอยู่ ถูกไหมครับ โจนาธานทานี่มา 2 ล้าน เพราะว่ามี playstyle 4 อันนะเอาดิ 4 อันมีทั้งมง power header เคลียร์ไว้เคลียร์บอลแรงถูกไหมมีกล้ามดันดี มี tackle มียัดบอลเพื่อน และเท้า 5 มันก็ราคาต้องแพงอยู่แล้วถูกไหมวิ่งก็ถือว่ามีแหว่งเล็กน้อยนะแต่ว่าใช้ได้แล้วก็เสริมไปด้วย shadow นะครับ strength 99 แบบนี้จัดไปดีนะครับ แต่ก็ แพงอยู่นะอฟอนเซอร์เดวี่นะครับ เป็นจรวดทองมียัดบอลแล้วก็จ็อกกี้เร็วก็แหมเสียดายนะ จริงๆแล้วเป็นแบ็คที่บุกมันนะน่าจะมีแบบว่า playstyle เกมรุกแจ่มๆสักนิดนึงราคาเลยย่อมเยาลงมานะครับ แต่ถ้าใส่คนก็ใส่มันโดด 99 ส่วนสูงแกไม่ได้ขี้เหร่นะ6 ฟุตถูกปะล่ะ คนก็เลยใส่แบบว่า sentinel เอามงมันน้อยไปนิดนึง โชชัวกิมิชมีแทงบอล แท็กบอล press proven เท้า4ไอเท้า5 skill 4ก็ผมว่า playstyle มันค่อนข้างจะ ยำยำไปหน่อยอ่ะถูกปะล่ะยำยำไปหน่อยแต่เล่นแบ็คได้ด้วยก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปเล่นแล้วกันผมว่าแกก็พลังมันก็ล้นล้นดีอ่ะถูกปะล่ะแล้ววิ่งมาแบบนี้หวานเจี๊ยบใส่สมอไปสวยเลยนะครับ กิลมาโดนี่ก็ถือเป็นตัวที่พลังเยอะนะมีวิ่งจรวดมีตัดบอลแต่ผมว่า playstyle ทุเรศมาอีกแล้ว Relentless เอามาทำไมนะครับเท้า5 skill 4ก็จริงแต่ว่า Relentless แม่งเหมือนของเสียถูกปะล่ะเหมือนของบูดไปอันนึงอ่ะก็เลยราคาเท่านี้นะครับแต่ถ้าใส่เคไซผมเคมีผมว่าก็ sentinel แหละหม่งน้อยเหมือนเดวี่เลยแต่ว่าเป็นผมนะ มันมี basic ด้วยเป็นผมใส่ basic ดีกว่าเอาพลังเกมรับเพิ่มอีกสักนิด strength นิดเลี้ยงนิดฟอร์เรนเวียสเท้า5 skill 5ดาวมี low shot มี ติกิตาก้ามีแทงบอลผมว่ามันก็ไม่ค่อยเจ๋มจ้าบเท่าไหร่วะแต่ว่าเพเคมีนะใส่ฮอกอยู่แล้วเล่นได้กลางลุกปีกซ้าย strength น้อยนิดนึงแต่ว่าราคาแม่งค่อนข้างแพงนะ playstyle มันไม่แจ่มจ้าบเท่าไหร่วิ่งก็ไม่มียิงทองก็ไม่มีจามาลมูเซล่ามาพร้อมกับ4 playstyle เหมือนกันเลยนะครับมีจับบอลทอง control sprint เลี้ยงเบิ้ลบอลยัดบอลก็ เป็นสาย control อะนะมันก็ไม่ได้มี วิ่งอะไรแล้ว skill move 5เท้า4เหมือนเดิมก็เหมือนอัปเกรดมานิดหน่อยอ่ะก็โอเคแต่ว่า ใส่ basic แล้วกันเนี่ยมันเล่นได้ทั้งกลางทั้งอะไรมันลงไปเชื่อมได้ด้วยบางคนชอบกลาง3ตัวเอามาบุกก็ได้มิเคลโอลิเซ่อันนี้แหละปีนี้ผมเอาใจช่วยเขามากเล่นดี skill 5เท้า4นะครับใครที่เป็นคนที่ ดูบาเยิร์นบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้เลยว่าโอลิเซ่นี่ก็แหมคือดาวรุ่งพุ่งแรงอ่ะถูกปะล่ะอายุเพิ่งน้อยน้อยอยู่เลยมีวิ่งนะครับแล้วก็มี trickster มีปั่นมี technical เลี้ยงยึกยักยึกยักเปลี่ยน speed วิ่งเร็ววิ่งช้าใส่ฮอกไปวิ่ง 99 พอดีก็แจ่มอ่ะถูกปะล่ะโอลิเซ่แพทริกชีกอันนี้ราคาย่อยแต่ขอดูซะหน่อยนะ low shot วิ่งแล้วก็ปั่นเท้า5 skill 4ไม่ได้แย่นะแต่ว่ายุคนี้อ่ะมันก็หาตัวอื่นกันเล่นกันแล้วนะครับก็ใส่ engine ก็ถือว่าโอเคกลมกล่อมอยู่แต่ต้องเชียร์ชอบส่วนตัวแฮร์รี่เคนมาแล้วนะฮะ4 playstyle ปั่นแทงจับบอล low shot เท้า5 skill 5กันไปเลยก็วาดลวดลายกันได้สำหรับแฮร์รี่เคนเคมีไม่ต้องถามอยู่แล้วครับจัด engine ไปให้มันเต็มเหนียวเลยจ่ายตันวิ่งตันแล้วก็เลี้ยงบอลตันจับบอลตันยิงตัน strength เยอะโดดได้สูงเล่นได้หมดมีเอเรียวเงินด้วยมีลูกชงได้บ้าง playstyle ถือว่าเป็นตัวพลิกยิงตัวจับบอลยิงที่แบบว่า ตัว top tier ถูกปะล่ะถ้าหากว่าดูจากตรงนี้แต่ว่าเล่นจริงอาจจะมีหนืดๆบ้างแหละแต่ว่าก็ดีที่สุดที่เคนคือการ์ดเคนจะเคยมี Team of Season มาเอางี้แล้วกันนะครับ ต่อมาไปดูบุนเดสลีกาหญิงกันหน่อยนะครับจริงๆการ์ดอื่นๆเนี่ยมันก็ถ้าดู popular เนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะแต่ถ้าเราไปดูใน แอนเดอร์สันตาลิสกาที่ผมชอบเนี่ยก็จะมี Team of Season ของซูเปอร์ลีกนะครับถามว่าน่าดูไหมมันก็น่าดูนะครับเพราะว่ามีตาลิสกาที่ผมชอบนะแล้วก็มีโอซิเมนวิกเตอร์มีดูซานทาดิกที่แบบว่าราคามันก็พอมีนะครับแล้วก็ราฟานี่ตัวจี๊ดเฟรดเห็นปะล่ะมันไม่แย่นะเว้ยเนี่ยซานเชสอย่างเงี้ยเห็นปะล่ะด้านล่างก็ไม่มีอะไรแต่ว่าแอนเดอร์สันตาลิสกานี่ราคาจะดูกับหมาจริงแต่ว่าเท้า5 skill 4ครับโอ้ low shot แทง acrobatic โอเคแล้ว playstyle มันไม่ค่อยดีอ่ะ ก็ว่ากันตามตรง playstyle มันก็ว่ากันตามตรงไม่ค่อยดี ใส่ engine ไปแต่ว่ามันเสียดายนะ skill ไม่5วิกเตอร์ซิเมน4 playstyle ครับมีปั่นมีชิปมีเจลหลวดออกตัวเร็วมี low shot เท้า5 skill 4อ้าวไม่น้อยหน้านะผมว่าเล่นได้แล้วแฟนทีมไหนจะซื้อจะคุ้นๆนะ ติดตามกันได้เอาไปเล่นก่อนลองมือได้นี่คืออายุเพิ่ง26นะเว้ยเห็นหน้าแก่อายุเพิ่ง26อนาคตยังอีกไกลมีจรวดมีวิ่งนะเว้ยกองหน้าผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับดูซานทาดิกยึกยักเบิ้ลบอลแล้วก็ปั่นนะครับมีเท้า5มาอีกแล้วก็เล่นทางปีกซ้ายปีกขวากลางลุก เว้นมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับไม่ต้องสืบ hunter อยู่แล้ววิ่งเต็มพอดีเลี้ยงได้แบบลีลาดีแต่ว่า ตัวนี้ผมว่าตัว skill 5จะเจ๋งลาฟาราคาแสนมีจรวดมีวิ่งอันนี้จรวดทางเรียบมีวิ่งครบมีวิ่งเงินวิ่งทองมี skill 5ก็คือมาเล่นได้นะครับ มีเล่นหน้าเล่นกลางลุกได้เทพเฟลตเทพเฟลตเทพเฟลตนี่ต้องบอกเลยว่า และคูณเจออย่างเดียวเลย playstyle กับหมา ชอบจังเลยคนที่มันอึดอยู่แล้วก็ขยันใส่มาจังเลยไอรีเลตแต่เฟสเป็นตัวที่เลี้ยงคล่องลื่นไหลเล่นสนุกนะครับต่อมาดาวิสันซานเชสมีเอเรียลมีเสียบมีจ็อกกี้ก็ ทุกคนอาจจะคิดว่าดาวิสันซานเชสอายุเยอะใช่ดูอายุ28เองสำหรับกองหลังไม่เยอะหรอกครับยังเล่นได้ก็ใส่ shadow ไปพอดีนะอันนี้คือสำหรับลีกผู้ชายทั้งหมดนะแต่ก็มาดูลีกหญิงจะมีฮาร์เดอร์นะครับดูเจป๊อปหน่อยแล้วกันนะครับส่วนใบอื่นๆก็มีเฟรแกงนะครับที่ราคาเป็นล้านนะแล้วก็มีฮูดมีแค่นี้ที่ราคาแพงไหนดูซิฮาร์เดอร์กองหน้ากลางรุกแล้วก็เป็นในส่วนของปีกขวามี playstyle 4อันมีเบิ้ลบอลมีเลี้ยงมีปั่นมี low shot เท้า5 skill 5อย่างแน่นอนนะราคาแบบนี้เล่นหน้าเล่นปีกขวาเล่นกองหน้าเล่นได้หมดใครชอบตัวเล็กผิวไหวดังสายน้ำก็น่าจะชื่นชอบกันอยู่ถูกปะล่ะ โห status เล่นเคมีอะไรก็เล่นเถอะครับจะ Hog จะ hunter จะ basic เล่นได้หมดนะครับก็เฮ้ยราคาไม่เอาไม่ใช่ขี้เหร่เลยแต่เจ๊ป๊อปราคาย่อยซะแล้วนะครับ rate 95ราคา 30,000 ก็จบแล้วเจ๊ป๊อปคือเป็นสายหม่งไงแต่ว่าตัวเล็กนะครับเฟรแกงนี่ราคาเป็นล้านนี่กองหน้านี่มีปั่นมี low shot มีแทงมีจับบอลมี press โพเว่นเท้า5 skill 5เท้า5 skill 5บอลหญิงเนี่ยมันดีเพราะว่านักเตะหญิงเดิมๆมันคล่องแคล่วผิวไหวเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาคล่องอยู่แล้วไง พอมีเท้า5 skill 5ด้วยมันก็ไปอยู่กับมือในคนเก่งอ่ะมันก็เก่งนะครับสเวนย่าฮูดนะครับ กลางลูกกอแล้วก็ปีกขวานะครับอันนี้ก็เท้า5 skill 4แต่ว่า playstyle เนี่ยก็แนวเลื้อยอีกแล้วนะครับไม่ได้แบบว่าวิ่งเร็วจี๊ดจ๊าดอะไรลองไปเล่นดูแล้วกันตัวเล็กเนี่ยบางคนเขาชอบจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะที่เข้าหูเยอะมากเลยนะแต่ว่าทีเนี้ย มันก็จะมี player evo อีกหลายๆคนนะครับที่สามารถ ไป evo ได้นะครับ ตอนนี้คือที่ฮิตเนี่ยเป็นคิวบาร์เลเดอร์นะครับ เป็นแบบฟรีเลยนี่เห็นไหมก็ boost พลังดื้อๆนะครับนี่ boost พลังดื้อๆ boost แบบว่าวิ่งเป็น 12 อะไรอย่างนี้เลยฮะดูใน FUTBIN เนี่ยจะเห็นว่าคนเอาไป boost เมสซี่ boost ลามินยามา boost เกียวเกเลสอะไรเต็มเลยนะครับนี่ดูดิเมสซี่การ์ด90 boost กลายเป็น 95 เลยก็ใครอยากจะเล่นเมสซี่สักหน่อยก็ boost speed ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้เป็นไง สนุกสนานกันขอให้เปิดได้ตัวดีๆแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่าเม้นคุยกับผมไว้ได้ เดี๋ยวมาตอบเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ